มาทบทวนMy Heart Will Go On ที่เพิ่มขึ้นใหม่ครั้งที่แล้วนะครับของออสการ์นะครับ เริ่มตั้งแต่ หน้าแรกบรรทัดสุดท้ายที่เล่นโน้ตก่อนจะจบบรรทัดนะครับ เรมี สองสามสี่ไปหน้าสอง สองสาม ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ทีละโน้ตคู่ หลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้ว ยกมือขวาขึ้นมานะครับ แล้วเอานิ้ว 4ไปลงโน้ตตัวซอน นิ้ว3ตัวฟา กดโดกับมีพร้อมกันด้วยนิ้วชี้นิ้วโป้ง นะครับ ฟามีฟานับสองซอลลาโน้ตคู่ เดี๋ยวเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สองสามสี่ สองสาม ยกมือขวาขึ้นนะครับ ลงนิ้ว4ที่โน้ตซอน ฟา กดโน้ตคู่ฟา ฟา มีฟา จบเพลง